เห็นมันสำปะหลังแบบนี้วันนี้เราจะทำขนมไทยโบราณนะคะ นั่นก็คือแสร้งว่ามันทิพย์นั่นเอง หรือขนมมันทิพย์นั่นเองนะคะ เอามาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเอาไส้แข็งๆของเขาออกก่อนนะคะ ในส่วนของมันสำปะหลังนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้หน้าตามันแบบนี้นะคะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้ทีหลังนะคะว่ามีอะไรบ้างสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเราก็เอาในส่วนของของเหลวนะคะ ก็จะมีหัวกะทิน้ำตาลเกลือเนยจืดนมข้นจืดใบเตยนะคะ ใส่หม้อแล้วก็ไปตั้งไฟกลางๆนะคะ นี่ค่ะ คนๆสักนิดนึง ตั้งไฟกลางๆรอให้เขาเดือดนะคะ แล้วถ้าเขาเดือดปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถปิดไฟแล้วก็พักไว้ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนี้เราไปทำในส่วนของตัวมันสำปะหลังนะคะ เราก็จะบี้บี้บดๆให้เขามีความละเอียด แล้วก็สามารถเช็คดูด้วยได้ด้วยนะคะ ว่าเขามีเสี้ยนแข็งๆ แล้วก็เอาออกได้เลยนะคะ เมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้เราก็เติมผงฟูนะคะ ข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวแห้งลงไปได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำที่เราเคี่ยวไว้นี่ละค่ะ พวกหัวกะทิน้ำตาลมาเทผสมแบบนี้นะคะ เอาพายใช้ผสมก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะร้อนนะคะอ่าค่อยๆคนผสมให้เข้ากันแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่าเย็นแล้วก็นวดมือได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขยำให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะได้ตัวขนมที่หน้าตาประมาณนี้นะคะ บีบๆนวดๆให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ เวลาที่เรานวดไปจะชิมก็ได้นะคะ ว่าหวานพอหรือยังไม่พอก็เติมน้ำตาลได้นะคะ เมื่อนวดได้ที่ก็ปิดพลาสติกเลยนะคะ คลุมผ้า ยี่สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยผ่านไป เราก็มาปั้นก้อนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาประมาณนี้ ปั้นประมาณนี้เลยนะคะ แน่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้หน้าตาทั้งหมดประมาณนี้นะคะ เราก็เตรียมที่จะปิ้งเลยค่ะตั้งกระทะไฟกลางๆนะคะ แล้วก็เอาตัวขนมวางลงไปเลยนะคะ แล้วก็เบาไฟไปที่เบอร์สองเบอร์สามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เสียก่อนนะคะ แล้วคอยพลิกบ่อยๆนะคะ ทุก เอ่อ ครึ่งนาทีเลยนะคะ จะต้องพลิกบ่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมเราจะไหม้เกรียมนะคะ จะไม่สวยนะคะ จะไม่เหลืองสวยแบบนี้นะคะ เมื่อเราพลิกไปพลิกมาบ่อยๆ ได้สีสวยแบบนี้เราก็พร้อมจัดใส่จานได้เลยจ้ะเห็นไหมคะ มันจะไม่กลมซะทีเดียวนะคะ ถึงบอกว่าแซงว่ามันทิพย์นั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ต้องบอกว่าหอมอร่อยเลยจ้า น่ากินมาก